นี่ครับมาดูสถานีอวกาศกัน จะผ่านอ๋อนี่ไงนู่นอันนี้นะเนี่ยอันนี้นี่สถานีอวกาศกำลังวิ่งผ่านเราเนี่ย
นี่วิ่งนี่แค่นี้เองเนี่ย นี่
นี่ไงความสว่างเท่าดวงจันทร์ไหมล่ะหันไปดูดิ
โฟกัสหน่อย โอ้วิ่งเร็วเห็นปะวิ่งปี๊ดเลยเนี่ย
นี่ไง วอคุยเลย
อ๋อจะเข้าไอ้นี่แล้วเว้ยเข้า
นี่ไง ฮัลโหลฮัลโหลว่าไงเอ้ยมึง
โลโลโล
เห็นป่ะเนี่ยวิ่งเร็ววิ่งเร็วอันนี้สถานีอวกาศนะ
ทำไม เวลาเรา หงายหน้าอย่างนี้มันต้องอ้าปากวะ
อยู่ตรงประเทศไทยแล้วนะเว้ย
มันผ่านมาพอดีวันนี้
คางย้อยลงมา
มีใครบอกได้ไหมว่าทำไมหงายหน้าอย่างนี้ต้องอ้าปาก
นี่ สว่างขึ้น
แล้วถ้ามันปล่อยตูดมาตอนเนี้ย
วันนี้วิ่งเฉียงอ๋อนี่อันนี้เห็นนาน
นี่ไงดูเข้าเลยเห็นป่ะ
อันนี้คือไม่ใช่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ไฟมันนะ เขาบอกว่าแผงโซลาร์เซลล์มันสะท้อนกับสะท้อนมุมพอดีมันก็เลยเห็นสะท้อนขึ้นมา
แสดงว่าตอนเด็กๆที่เราเห็นคือ
มันยังไม่ได้ส่ง
สกายแลบเหรอ
เดี๋ยวดูนะมันจะโผล่พ้น
ใช่ตอนนั้นไม่เพราะเคยเห็นมันวิ่งแบบ
ยอดไฟนี้มา
เฮ้ยโรงเรียนหยุดเลยนะพี่ไอ้วันที่มันจะตกกลับลงที่โลกอ่ะ
เนี้ย เนี่ย
นี่จะโผล่แล้วจะโผล่แล้วจะโผล่แล้ว
เคยเห็นไหมวิ่งอย่างเงี้ย
อุ้ยความนี้ยาวดีว่ะ
ตอนแรกนึกว่าไฟนะแต่รุ่นพี่ก็บอกว่ามันเป็นแผ่นโซลาร์เซลล์มันสะท้อนกับ
ตกเท่าไหร่ตก 13ก็นู่นเนี่ย
มุมพอดีกับ พระอาทิตย์อีกฝั่งหนึ่งดวงอาทิตย์อีกฝั่งก็เลย reflect มาที่เรา เราก็จะเห็นมันวิ่ง
นี่ไงนี่ไง
ยังไงมีตุ๊ดตุ๊ดด้วย
มันส่งสัญญาณลงมา
นี่
วันหลังก็
รอบนี้ไปรอบนี้มานานคราวก่อนเห็นจะมาแป๊บเดียว
เฮ้ย
ฮะ
ซูมไปดูดิ
เวียไหน
โอ้โหน้อยเพียบ
ฮะ
เราลดแสงลงหน่อย
อ๋อที่มันตกลงมาในทุ่งข้าวใช่ไหม
นี่ครับ กำลังไปเห็นปะ
เออมันเกี่ยวไปทางดวงจันทร์จริงด้วย
อันนี้มันสูงเท่าไหร่อ่ะเจ้า
ประมาณ400 กิโลต้องดูตอนนี้สูงเท่าไหร่
400 กิโลเลยเหรอ สูง400 กิโลอ่ะ เฮ้ยมันจะบินชนดวงจันทร์แล้ววะ
ได้ สะท้อนแสงหายไปแล้ว
หายแล้วจะหายแล้วจะหายแล้ว
โอ้แล้วก็นึกว่าไปสว่างไปถึงนู่น
นี่
อ้าวไหนบอกว่าลงไปถึง13องศาไหมเหรอ
เออ
เนี่ยตรงนี้มันมืด
โคจรมาทางนี้พอดี
เดี๋ยวแสงพระจันทร์จำไว้
รอบนี้นานปะคราวก่อนนั้นดูแป๊บเดียวเองนะ
เอ้ยอย่างนี้มันควรจะสะท้อนได้ทั้งพระอาทิตย์พระจันทร์ไหม มันต้องมีเงาสองเส้นนะ
เฮ้ยแต่วันนี้พระจันทร์ก็สวยนะวันนี้เนี่ยดูพระจันทร์เนี่ย
417 กิโลเมตรตอนนี้
400 กิโล
417 กิโลเมตรเอ้ยเลยนครสวรรค์นิด
417 กิโล
417 กิโล
เดียว
สูงจากเรา
417
ไปถึงไหนนะถึงตากไหม
โลก
417กิโล
เกือบถึง
เกิดถึงตากก็ร้อนพอดี
โอ้รอบนี้นานด้วย รอบนี้นานเนาะ
วันนี้มัน6 นาทีอ่ะ6 นาทีเอง
แค่นี้ดีว่ามันเมฆมันหมดแล้ว
โอ้6 นาที
มันจะหมดที่
โอ้ย
18:55 18:55 43ตอนนี้มัน
นะ
18:54แล้ว
อ่าฮะ
จะลงไปที่ประมาณ
ดูดิ
แว่นหายแล้ว
Survivor เอ้ยมันชื่ออะไรนะ
จะหายจะหายแล้วจะมองแล้วจะมองไม่เห็นแล้ว
Life
3 องศา
มนุษย์เราก็เก่งที่ผ่าน
ที่สุดท้ายแล้วมันก็ไปขึ้น
เฮ้ยหายแล้วอะ
อีกเนี่ยแม่ง
ไอ้ยานอวกาศจีนนี่เทียนกงนี่แหละ
หายแล้วจบ